อะโวคาโดกินเวลาไหนดีต่อร่างกายมากที่สุด ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะ อะโวคาโดผลไม้เนื้อนุ่ม หอม มัน หลายคนนะคะคิดว่าการกินอะโวคาโดทำให้อ้วน เนื่องจากมีแคลอรี่สูง ยังไงก็ตามค่ะ อะโวคาโดประกอบไปด้วยไขมันที่ดี และให้กรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ในปริมาณที่เพียงพอต่อร่างกาย ประกอบไปด้วย วิตามินและแร่ธาตุเกือบ ยี่สิบ ชนิด การเพิ่มอะโวคาโดลงในผักและผลไม้จะเป็นประโยชน์ต่อเราอย่างมาก แต่หลายคนยังสงสัยว่า แล้วเราควรจะกินอะโวคาโดเวลาไหนถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด กินทุกวันได้ไหม คำตอบก็คือได้ การกินอะโวคาโดวันละหนึ่งผลมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายค่ะ เพราะอะโวคาโดอุดมไปด้วยสารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงหัวใจ ดวงตา ระบบย่อยอาหาร และสุขภาพช่องปาก รวมทั้งยังช่วยเพิ่มการต้านเชื้อโรค และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง นอกจากนี้นะคะ อะโวคาโดสุกสามารถกินได้ทุกเวลาของวัน เป็นส่วนผสมที่อร่อยในทุกมื้ออาหาร มีประโยชน์หลายอย่าง เช่น การไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้น และน้ำตาลในเลือดที่ลดลง รวมทั้งช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืนค่ะ